สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ไพ่สำรับใหม่นะฮะ ชุมชน YouTube ครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ กุมภาพันธ์นี้ใครกำลังจะกลับมาหาคุณนะครับ ดูซิว่า ตัวละครตัวนี้เขาคือใครนะครับ เคยอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่ หรือเป็นใครสักคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคิดไว้อยู่แล้ว ต้องเป็นคนคนนี้ก็ได้ สุ่มทำนายดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวโปรดใช้สติและปัญญาในการรับชมนะครับ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามนะครับ การสมัครสมาชิกนะครับ และก็ปุ่ม Super Thanks นะครับ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความเมตตาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ หลายท่านยังคงสมัครสมาชิกและยังคงยืนยันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสาสม <laughs> ขอบพระคุณอย่างสาสม กูจะบ้าตาย อยู่กันไปยาวๆนะฮะ เดี๋ยวหนุ่มจะ มอบคอนเทนต์พลังบวกให้กับทุกๆท่านนะครับ อย่างสาสมแน่นอน <laughs> อ่ะเฉลยก่อนเลยนะครับ คนที่จะกลับมาหาคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาคือใครครับ โอ้โห ไพ่แข็งมาก ของใหม่ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ต้องดูฟิตฟิตใหม่ๆนะครับ ถอนออกดังฟุบฟุบฟุบ วางกับวางกับไม้แบบโต๊ะไม้ดังกึก แน่ ไพ่ใต้สำรับคือ หนึ่งไม้เท้า สำหรับใครที่ไม่ได้รอคอยนะครับ รู้ตัวดีใช่ไหมครับว่าหนุ่มจะพูดว่าอะไรนะครับ คุณไม่ได้รอคอยเขาก็อย่าไปเสือกกับเรื่องของเขา อย่าไปยุ่งกับเรื่องของเขาไสหัวไปจากช่องแล้วก็เลิกดูซะนะถ้ามึงไม่ได้รอคอยอย่าดัดจริตอย่าตอแหลมานั่งดูจนจบแล้วบอกไม่เอาแล้วอันนี้พวกปัญญาอ่อนเวลาหนุ่มเห็นคอมเมนต์แบบนี้หนุ่มมีความรู้สึกว่าหนุ่มอยากจะตีนเขี่ยจากช่องจังเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยากได้แต่เสือกมานั่งดูพวกนี้เป็นรูปพวกโรคจิตประสาทแดกอ่อนแอแล้วจะชอบมานั่งดูอะไรแบบนี้นะครับ นะ โรคจิตนะ มาดูเนื้อหาในไพ่กันครับ ตัวตนของคนคนนี้คือใครนะเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองครับว่าวันนี้คลิปนี้จะเหมาะจะใช่กับของคุณหรือเปล่าตัวตนเขาคือไพ่เก้าดาบสิ่งที่ ใต้ไพ่เฉลยหนึ่งไม้เท้าขอดูเนื้อหาในไพ่นิดนึงนะฮะ เด็กเหรียญ The World เด็กถ้วยราชินีเหรียญเก้าเหรียญ King เหรียญ Temperance สิบเหรียญ เจ็ดเหรียญห้าไม้เท้า แสดงว่าเพิ่งทะเลาะกับคุณไปในวันเนี้ย บางคนทะเลาะกันตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ คนคนนี้คือใคร จริงๆเป็นครอบครัวเดียวกับคุณก็ได้นะเป็นแบบสามีภรรยาเนี่ยได้นะไพ่ชุดนี้สามารถตอบได้ เด็กเหรียญ The World แต่ทำไมคุณสองคนอยู่ไกลกันจังเลยอะดูมีความรู้สึกว่าเหมือนมีระยะทางอะ เหมือนไกลกันนะครับ คือถ้าเขาอยากจะคุยกับคุณก็ก็ต้อง ทักมาหาอะไรอย่างเงี้ยหรืออันหนึ่งคนคนนี้ เลิกคุณไปนานแล้ว เลิกกันไปนานแล้วครับนะหนูรู้สึกว่าไพ่ชุดนี้มันอาจจะแปลว่าคุณสองคนเลิกกันไปนานมากแล้วนะเขาก็อยากจะมาคืนดีกับคุณแต่ว่าประเด็นคือ บทบาท การทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้มันแรงมากอะมันมันวุ่นวายเกินแล้วมันก็แก้ไขปัญหาอะไรก็ไม่ได้นะครับ แสดงว่าหนึ่งคนคนนี้อยู่ไกลสองเคยเป็นผัวเมียหรือเป็นแฟนกันแบบจริงจังจริงจังกันมาก่อน มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์และไอ้เรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละมันก็เลยทำให้คุณสองคนทะเลาะกันด้วยนะครับมันเลยทำให้คุณสองคนทะเลาะกันเนี่ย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 ใต้ไพ่เสือเหลือหนึ่งไม้เท้าเนี่ยครับมันอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานหรืออะไรก็ได้ให้คุณก่อนหน้านี้คุณเคยมี ประเด็นต่อกันและกันอยู่เนี่ย อืม และเผอิญเขาก็เป็นคนที่แบบวุฒิภาวะน้อยหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้แล้วเขาก็เป็นลักษณะคนที่คิด การสิ่งใดทำอะไรเขาก็จะเน้นที่ความสุขส่วนตนเป็นหลักโดยที่ไม่ได้มองคุณอะไรขนาดนั้นจริงๆเขาก็สร้างโมเมนต์ที่ดีกับคุณนะแต่ประเด็นคือคุณทะเลาะอะไรกันไปเจ็ดเหรียญกับห้าไม้เท้าแต่หนุ่มขอเดานะเรื่องเงินแน่ๆเพราะว่าเห็นไพ่เหรียญแม่งขึ้นเต็มยกกระดานเลย อืม นะตีนะตีความหมายนะครับหนึ่งถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็เป็นเรื่องของปัญหามือที่สาม ครับหรืออันหนึ่ง เขามีใครสักคนของเขาอยู่ตรงนั้นได้อีกด้วยเพราะไพ่มันดูแปลกๆ ถึงว่าทำไมเขาไม่เห็นจะง้อคุณเลยไม่เห็นจะไม่เห็นเป็นไพ่เชิงลักษณะของคนที่แบบ เรื่องอะไรกูต้องมาง้อมึงล่ะอะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่ทะเลาะกันไปนั่นแสดงว่ามันมันเกินเยียวยาแล้วอะครับเพราะว่าตัวตนเป็นไพ่เก้าดาบแล้วเขาก็รู้ตัวด้วยนะครับว่ามันเกินเยียวยามากๆกับสิ่งที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคุณไปอะไรเงี้ย ทำอาชีพอะไรวะเนี่ย ทำอะไรเนี่ยบางคนบางท่านไปคบกับคนที่เขาแบบอยู่บ้านเฉยๆมีครอบครัวอยู่แล้ว มีชีวิตการกินการอยู่ดีอยู่แล้วดูใช้เงินเก่งดูเป็นคนแบบใช้เงินเป็นใช้เงินเก่งอ่ะจะไม่ตอบว่าใช้เงินเป็นใช้เป็นคนที่ใช้เงินเก่งดีกว่านะครับ อืม ดูรวยอ่ะทำไมเขาดูรวยดูดูเป็นแพงไงไม่รู้บอกไม่ถูกกันนะครับเพราะว่าดูเห็นไพ่แต่ละใบที่ขึ้นโชว์มาแม่ง ดูรวยชิบหายเลย เป็นทั้งนักลงทุนเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจหรือเป็นคนที่มีคนคอยอุ้มชูช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับหรือเป็นคนที่รวยจากทรัพย์สินส่วนตนของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ อืมนะ วิชาชีพก็ไม่ค่อยเด่นด้วยนะวิชาชีพที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบ แบบเป็นนักจะให้ตอบว่าเป็น อาชีพนั้นอาชีพนี้ก็ไม่ค่อยเด่นด้วยเพราะว่า ดูเหมือนเป็นคนที่แบบมีกินมีมีอันจะกินอยู่แล้ว <laughs> รู้สึกไพ่มันออกไปแนวแนวนั้นนะครับคนคนนี้นะรู้สึกว่าเขาต้องถ้าไม่ใช่แฟนเก่าคุณนะก็แสดงว่าต้องเคยมีประเด็นกันมาก่อน หรือเคยป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของกันและกันมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อืม แต่ดูเหินห่างกับคุณนะเนาะหนุ่มก็พูดไม่หนุ่มก็บอกไม่ถูกนะครับอารมณ์ของไพ่ชุดนี้เหมือนคนที่ดูเหินห่างกับคุณมากๆดูเหมือนไม่ใช่คนใกล้ชิดแบบชนิดสนิทอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วหนุ่มไม่รู้ก่อนนี่คุณทะเลาะอะไรกันเนี่ยในเรื่องเงินเรื่องทองหาเหวอะไรสักอย่างหนุ่มไม่เข้าใจนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย หรือจริงๆแล้วเขากับคุณรู้จักกันน้อยมากนะไม่เอาสิอย่าตอแหลไม่เอาไม่เอาไม่เอาพลังบวก เหี้ยเกินไม่เอาหนุ่มรู้สึกว่า เนี่ยแหละคำทำนายเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะครับคุณต้องรู้จักกันดีเนี่ยแหละครับ มันจะมาตอแหลมห่างเหินเหี้ยอะไรล่ะแต่หนุ่มรู้สึกว่าเหมือนคุณมีปัญหากันมาก่อนอะไรเงี้ยครับราศีที่โดดเด่นครับธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันผู้เกิดวันเสาร์ราศีธนูคือไพ่ชุดนี้นะมันค่อนข้างบอดบอดทางอารมณ์ไพ่ตัวตนมันดูเหมือนคนที่แบบ เน้นชีวิตตัวเองเป็นหลักหรือเหมือนคนที่มีครอบครัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อืม หรือคุณเป็นแค่แฟนเฉยๆไม่ใช่ผัวเมียกันเฉยๆก็ได้นะครับนะ เป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ได้นะครับ อ่ะคนคนนี้จะกลับมาหาคุณนะครับราศีทำนายไปแล้วนะธาตุดินกับราศีธนูนะ นี่คุณรู้จักกันดีหรือเปล่าวะขอเช็คหน่อยสิ ดูเป็นคนกดดันตัวเองด้วยนะแล้วก็เน้นเรื่องเงินเป็นหลักดูเห็นแล้วไพ่เหรียญเต็มเลย ครับแสดงว่าต้องรวยมากอ่ะหรือไม่กินไม่ใช้อ่ะ ถ้าคุณบอกโอ้เขาจนมากก็ไม่เกี่ยวกับมึงมึงก็สอยหัวไปนะครับคือกูตีความไปตามหน้าไพ่กูไม่นั่งตอแหลพลังบวกส้นตีนเลยนะหรอกไม่ใช่สไตล์หนุ่มนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะจะให้มาอ่านให้เข้าข้างมึงกูไม่มีทางหรอกนะครับกูอ่านตามหน้าไพ่นี่แหละคลิปวันนี้มันพูดถึงคนแบบนี้อ่ะ มันเป็นไพ่คนรวยอะครับหนุ่มรู้สึกมันไม่ใช่ไพ่คนจนน่ะดูไพ่แต่ละใบดิเก้าเหรียญราชินีเหรียญเหี้ยเหรียญเต็มไปหมดเลย ครับถ้ามึงบอกโอ้โหไม่ได้ตรงกับสิ่งที่กูอ้าวไม่ตรงมึงก็เลิกดูที่อีเหี้ยใครไปบีบบังคับมึงให้มานั่งดูแล้วเนาะ ครับ สารแหนมานั่งดูนะ ขอดูซิคุณกับเขารู้จักกันแบบไหนก่อนหน้านี้ครับขอดูสถานการณ์คุณกับเขาหน่อยครับเพื่อเป็นการเช็คครับ เดี๋ยวมันจะเฉลยอันนี้แหละ <laughs> คือคืออันนี้สำคัญมากครับต้องเปิดครับไม่เปิดไม่ได้ครับอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์กันแบบไหนหรอ เนี่ยสิ่งที่ผมอยากรู้มันจะเฉลยตรงนี้แหละไพ่ใต้สำรับคือเก้าไม้เท้า Hermit สี่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าแปดไม้เท้าหนึ่งดาบสองดาบคุณบล็อกเขานะครับคุณยุติการติดต่อสื่อสารกับเขาเพราะก่อนหน้านี้คุยกันมีผลประโยชน์ทางการเงินหรือหรือคุยกัน อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับภารกิจและการงานก็ได้หรือคุณสองคนคุยกันด้วยความสงสัยว่าสรุปมึงเป็นอะไรกูกูเป็นอะไรกับมึงก็ได้นะเพราะไพ่มันดูแปลกๆมากหรืออันหนึ่งคุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจคนคนนี้เลยตัวตนเขาคือไพ่ Hermit สิ่งที่เขาทำกับคุณคือสี่ไม้เท้าแสดงว่าคนคนนี้จะอาจจะมีอายุมากหรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรืออันหนึ่งเป็นคนแก่นะเป็นคนอายุมากก็ได้แล้ว รู้จักกับคุณผ่านหน้าที่การงานหรือเป็นบุคคลสำคัญในองค์กรก็ได้ครับเป็นบุคคลในสำคัญองค์กรของคุณที่ทำงานร่วมกันหรือเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่ในแวดวงสังคมของคุณเขาเข้ามาตรงนี้โดยใช้ผลประโยชน์ทางการงานหรือผลประโยชน์ทางการเงินหรือผลประโยชน์หาเหวอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองระแวงไม่ไว้ใจเขาครับและหนุ่มมองว่าคุณเองน่าจะเป็นคนยุติความสัมพันธ์นี้หรือตัดขาด ตัดขาดตัดการเชื่อมต่อตัดการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะใต้ไพ่เฉลยเก้าไม้เท้าคุณไม่มั่นใจในตัวเขาบางคนอาจจะไปพบเจอพวกสแกมเมอร์หรือ พวกมิจฉาชีพก็ได้ครับนะบางเคสบางคนอาจจะไปเจอคนที่แบบประหลาดประหลาดหรือไปเจอบุคคลที่มันดูประหลาดประหลาดมากๆอ่ะครับจนคุณเกิดความระแวงเริ่มไม่มั่นใจไอ้เหี้ยมาจริงหรือมาร้ายหรือมาปลอมวะเนี่ยนะครับแล้วหนุ่มเห็นแล้วหนึ่งไม้เท้ากับแปดไม้เท้าแสดงว่าเริ่มคุยเริ่มเจรจาคุยไปคุยมากลายเป็นเรื่องงานเฉยหรือเป็นเรื่องผลประโยชน์เฉยนะมีไพ่ของชาวราศีกันหรืออันหนึ่งคุณเคยเป็นผัวเมียตัวจริงซึ่งกันและกันมาก่อนทีนี้คุณมีความรู้สึกคุณไม่เอาแล้วคุณไม่ต้องการคุณเลยตัดขาดไปเลยนะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันเงียบกันไปนานแล้วเขาก็ยังมีความพยายามมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนในชีวิตของคุณอยู่แต่คุณเนี่ยไม่ไม่ไม่ไว้วางใจกับเอาซะเลยแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเจตนารมณ์ของเขาคืออะไรกันแน่ เอาอ่านไว้หลายแบบนะก็พยายามตีความเท่าที่รู้สึกสัมผัสได้บนหน้าไพ่นะครับ ดังนั้นจะตรงกับทุกคนนั้นเป็นไปไม่ได้ เขาจะกลับมาทำไมอ่ะ The Fool สิบเหรียญแล้วก็เก้าดาบนะอาจจะเป็นช่วงพักร้อนพักเที่ยวหรือเป็นช่วงที่เขา ไม่ได้ใส่ใจกับครอบครัวเขาแล้วหรือเป็นช่วงที่เขาแบบ ปล่อยปะเหมือน ปล่อยผ่านครอบครัวเขาแล้วแฟนเก่าเขาแล้วหรือปล่อยผ่านความรักไปแล้วหรือความรักที่เขามีอยู่ตอนนี้มัน มันเยินไปแล้วก็ได้ครับอีไพ่ชัตลมเมถุนตุลกุม เหตุผลอาจจะเป็นประมาณนั้น กลับมารอบนี้เขามีเป้าหมายอะไรในความสัมพันธ์นี้ฮะ คิงเหรียญสิบเหรียญห้าไม้เท้าอ่ามันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบอยากจะปั่นประสาทคุณละมั้งนะคิงเหรียญสิบเหรียญห้าไม้เท้าเป็นลักษณะของคนที่แบบกวนตีนนะครับมาปั่นประสาทอะไรคุณสักอย่างก็ไม่รู้ฮะครับ ประหลาดดีนะ เหมือนคนกวนตีนไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะคิงเหรียญขยายไปสิบเหรียญแล้วแม่งยังขยายเป็นห้าไม้เท้าเหมือนจะมาปั่นประสาทคุณอะ ทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ ขยายจากห้าไม้เท้าหน่อยครับ เก้าดาบสิบดาบสิบไม้เท้าอ้าวเขากำลังเจอปัญหาหาเหวอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ครับ นะเขากำลังเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนักมากอะนะ เอาแล้วมาทำแบบนี้กับคุณเพื่อให้ได้อะไร มาปั่นประสาทแบบนี้กับคุณเพื่อให้ได้อะไรครับ Justice สองไม้เท้ากับแปดถ้วย มันเป็นอาการของคนต้องการอยากลองเชิงหรือทดสอบครับทดสอบคุณ บางกรณีมันมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งเอกสารหรือหรือด้านกฎหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเกี่ยวข้องเขาก็เลยคงแบบยังอยากลองเชิงทดสอบอารมณ์ของคุณดูอยากลองเชิงว่ามันจะได้อะไรหรือคุณจะบีบบังคับหรือจะบีบคั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขาแบบไหนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของชาวราศีตุลดูกวนตีนดิอ่ะนะครับดูกวนตีนดิ กลับมาทำอะไรวะ ห้าถ้วย Wheel of Fortune ไม่มีอ่ะไม่มีเป้าหมายแล้วว่ากลับมาทำอะไรเป็นลักษณะเหมือนคนกำลังเจอความทุกข์อะไรมาก็ไม่รู้ครับแล้วก็เหมือนเหมือนสับสนหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ก็เลยแบบกลับมาก่อนนะครับมาตั้งหลักอะไรเงี้ยครับ ครับมาตั้งหลักอะไรเงี้ยมีไพ่ชัตเตอร์ไฟเมษสิงห์ธนูผู้เกิดวันพฤหัสบดีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผู้เกิดวันจันทร์นะฮะ คุณคิดยังไงกับเขาครับ เด็กถ้วยห้าดาบ Judgment ตัวคุณเองก็เป็นลักษณะคนที่แบบตัดใจไม่ได้อะเนาะก็รู้แล้วว่ายังไงก็ต้องให้โอกาสเขาถึงแม้ว่าการให้โอกาสนี้คุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากมีไพ่ชัตเตอร์ไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยเหนื่อยมากเหี้ยแต่คืนดีฉ่ำ <laughs> คืนดีฉ่ำเลยนะเหนื่อยมาก <laughs> คุณรักเขาระดับไหนวะเนี่ยขอดูหน่อยสิ Wheel of Fortune Hangman The World นะครับคุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงคุณพยายามจะถีบตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ นะ ถีบทำไมอ่ะ คุณจะมานั่งดูคลิปว่าเขาจะกลับมาไหมในเดือนนี้อ่ะ คุณจะถีบเขาคุณจะถีบตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพื่ออะไรล่ะฮะ ครับ เด็กเหรียญเด็กไม้เท้าสองถ้วยบางคนบางท่านเริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วนะครับมีความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วนะครับ หรือตัวคุณเองมีคนของคุณอยู่แล้วก็ได้ ดูสิเขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไงครับขอเช็คดูหน่อยสิ เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไงขอดูหน่อย ราชินีดาบ ขนาดไพ่ตัวตนยังกวนตีนเลยนะครับกูก็ไม่รู้จะอ่านยังไงให้ดีได้อะนะคนมันกวนส้นตีนดูทรงแล้ว ดูสิกลับมาทำไมกลับเมื่อไหร่กลับมาอย่างไร ขอชัดๆไพ่อย่าเอามาคลุมเครือกูไม่ชอบ กูเปิดไพ่มึงเนี่ยเปิดใหม่เลยเนี่ยมึงก็ช่วยให้ผลพยากรณ์มันชัดๆให้กูอ่านได้ง่ายหน่อยเถอะ ตัวตนเขาคือราชินีดีเออราชินีดาบไพ่ใต้สำรับคือสามไม้เท้า กวนตีนชิบหายเลยดูจากหน้าไพ่นะครับ กลับมาเมื่อไหร่กลับมาทำไม ถ้าตั้งคำถามว่ากลับมาเมื่อไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปกลับมาเมื่อไหร่ขอดูหน่อยสาเหตุที่มามาเพราะอะไรตัวตนราชินีดาบไพ่จบสามไม้เท้าแสดงว่ามีไพ่สามเหรียญสิบเท้าแสดงว่าเขาพยายามมาห้ามคุณไม่ให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างครับ นะค่อยๆค่อยๆตั้งใจฟังหนุ่มนะเพราะไพ่ไว้เนี่ยมันแปลกๆตั้งแต่ต้นจนจบแล้วนะครับหนุ่มจะมาอ่านพลังบวกไม่ได้แล้วล่ะครับไพ่มันแปลกๆตลอดเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับยันยันไพ่สุดเนี่ยชุดสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ยังพูดแปลกๆอยู่หนุ่มขออ่านแบบพี่เฮียระยำระยำตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมแดงสิ้นตัวตนของเขาคือราชินีดาบไพ่จบสามไม้เท้าเขาสามเหรียญอัศวินเท้าเขาตั้งใจมาหักห้ามมาห้ามคุณไม่ให้คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ มามาเจรจามาห้ามมาต่อรองไม่ให้คุณเดินเรื่องหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอัศวินเหรียญกับอัศวินถ้วยเขาต้องการมาหยุดคุณให้อยู่ตรงจุดๆนี้ไม่ให้คุณไปไหนหรือไม่ให้คุณเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างอัศวินเท้ากับเก้าไม้เท้าเขากังวลกับคุณมากๆไม่รู้กังวลอะไรสี่ถ้วยเก้าดาบแล้วเขาเบื่อมากเป็นช่วงที่เขาเหมือนกับอาจจะเป็นการเบื่อชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาตรงนี้นะครับเหมือนเหมือนหาที่พักพิงโดยที่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่อะไรที่ชัดเจนที่จะมาบอกคุณมาทำไมเหรอมาทำอะไรเหรอไม่มีคำตอบครับ ทีนี้หนึ่งเหรียญสิบถ้วยกับสามไม้เท้าหนุ่มไม่แน่ใจว่าคุณกับเขามีผลประโยชน์ทางการเงินอะไรมาสิ่งบางอย่างหรือเปล่าเขาจะไม่ช่วยคุณสิ่งนั้นและเขาน่าจะต่อรองเกี่ยวเรื่องการเงินตรงนี้เพราะไม่อยากเสียผลประโยชน์กับเรื่องนี้ไป หรืออันหนึ่งเขามาทวงการเงินการทองอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณก็ได้ อ่านได้สองสองแบบครับเนี่ยเห็นมีไพ่การเจรจาเรื่องการเงินการทองต่อรองหาเหวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ นะครับซึ่งตีได้สองความหมายความหมายแรกคือกูไม่ชดใช้กูไม่มีให้ความหมายที่สองคือกูต้องการบีบให้มึงเอาเงินตรงนี้คืนกูมา อ่านได้หลายแบบตีความไว้ประมาณนี้ครับมีไพ่ของชาวราศีเออไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยไพ่ราศีไม่เด่นเลยไม่ต้องอ่าน เดี๋ยวคุณก็รู้ครับเดี๋ยวคุณก็รู้ครับเพราะว่าหนุ่มเห็นแล้วว่าไพ่ของเขามันแปลกมากตั้งแต่ต้นยันจบนะครับเหมือนคนกวนส้นตีนยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกครับ ดูสิคุณทำอะไรใส่เขา ฝั่งลูกดวงกูทำยังไงใส่เขาวะ มาเมื่อไหร่นะครับลืมอ่านเลยเมื่อสักครู่นี้ใต้ไพ่มันเฉลยว่าสามไม้เท้าสามวันสามชั่วโมงสามสัปดาห์นะครับหรือวันที่สามต้องมีเลขสามมาเกี่ยวข้องครับนะเพราะเห็นมีไพ่หมายหมายเลขสามอยู่เป็นไพ่สรุปแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาแล้วเหมือนมาอยู่ยาวด้วยนะครับรู้สึกเหมือนเขามาอยู่ยาวด้วยเหมือนเขาไม่ได้มาแป๊บๆแล้วไปนะครับเหมือนมาอยู่ยาวด้วยนะครับเหมือนกลับมาอยู่ยาวเลยล่ะนะครับ ดูซิฝั่งคุณทำยังไงใส่เขาครับ สี่ดาบ ดึงไม้เท้า กู สงสารเลย Strength ห้าดาบ ดูซิคุณทำไงใส่เขาครับเจ็ดไม้เท้า สี่ดาบหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้า Hangman Strength เด็กไม้เท้าโถแดกหญ้าช่ำเลยเจ็ดไม้เท้าเก้าไม้เท้าไพ่ใต้สำรับคือเจ็ดเหรียญ <laughs> นี่ฝั่งลูกดวงกูเหรอเนี่ยคิดหนักเลยฮะเพราะว่ารักเขาครับสี่ดาบหนึ่งถ้วยเจ็ดเหรียญตั้งคำถามอยู่ในใจตัวเองอยู่ตลอดเวลากูนี่มันเรียกว่าความรักเปล่าวะหนึ่งไม้เท้า Hangman แล้วหนุ่มเห็นแล้วบางคนนั่นกำลังคิดอยู่ว่าถ้ากลับไปคืนดีแม่งเหมือนเดิมแน่ๆเลยและสุดท้ายได้แต่คิดว่าแล้วกูจะดูแลเขาไปเพื่อแบบไหนว่าไปยังไงต่อดีว่าเนี่ย Strength เด็กไม้เท้านะครับห้าดาบกับ Devil บางคนบางท่านนะมีความรู้สึกว่ากู มันเหมือนคนที่แบบเริ่มเสพติดหรือติด ติดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาบางคนติดเรื่องเรื่องบนเตียงหรือติด skinship หาเหวอะไรสักอย่างแล้วแบบกำลังคิดอยู่ว่าแล้วกูจะต้องเสียแบบนี้ไปอีกเหรอแล้วเจอเหมือนคุณลังเลไม่รู้คุณจะตัดสินใจยังไงเจ็ดไม้เท้าเก้าไม้เท้าแม้แต่จะบล็อกหรือจะปิดกั้นการสื่อสารคนนี้ต่อยังคิดอยู่ในใจว่าคุณจะเอาไงดีวะ ครับเจ็ดเหรียญตรงนี้หนุ่มขอตอบเลยคุณหนักใจมากๆเลยนะครับคุณหนักใจมากๆเลย ไพ่ก็ยังไม่ยอมบอกด้วยนะว่าคุณตัดสินใจแบบไหนแต่ไพ่เล่าว่าคุณคิดหนักมากและตัดสินใจยากมากในเรื่องนี้ครับเพราะว่าเสพติดเขาหนักมากบางคนท่านนะเหมือนแบบ ขาดเขาไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอ่ะมีไพ่ของชาวราศีมีนกรกฎพิจิกราศีสิงห์ราศีมังกรเอาไม่แปลกใจเลยทำไมถึงคิดแบบนี้นะครับเพราะราศีที่พูดมาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขี้ลังเลอารมณ์ประมาณนี้ทั้งนั้นเลย ราศีที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย <laughs> ทั้งนั้นเลยนะราศีที่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเลยนะแต่ละคนนะ ไม่แปลกใจเลย <coughs> ของเดือนกุมภาพันธ์หกเก้านะฟังให้ดีนะมีผลแค่เดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ให้คุณหน่อยครับ แนะนำอะไรดี ชุมชน YouTube สี่ไม้เท้าเจ็ดถ้วยนะครับอืมแนะนำอะไรดีสี่ไม้เท้าเจ็ดถ้วย คุณมั่นใจไหมล่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังเข้าไปเล่นอยู่หรือเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้อยู่มันเป็นเรื่องที่จริงอะ คุณมั่นใจจริงหรอว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ คุณมั่นใจแล้วมันเป็นเรื่องจริงครับ สิ่งที่คุณกำลังเข้าไปอยู่นี่มันมันแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเนี่ย ของจริงชัวร์ชัด ครับตั้งคำถามให้ดีตั้งคำถามตัวเองให้ดีๆนะ ไพ่ใต้สำรับมันแอบเฉลยมาว่าเจ็ดถ้วยนะครับ เจ็ดถ้วยนั่นแสดงว่า แสดงว่าเรื่องที่คุณเห็นที่อยู่หน้านี่ดีไม่ดีนะปลอมหมดเลยก็ได้นะครับ <laughs> จะให้หนุ่มตอบแบบพลังบวกหนุ่มคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับแอบเฉลยว่าเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยหมายถึงความ ปลอมโกหกมโนหลอกลวงคิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยนะความหมายของไพ่นะครับ หรืออันหนึ่งคุณต้องคิดถี่ถ้วนให้ดีหาเหตุหาผลให้ตัวเองดีๆนะ นะมั่นใจเปล่าว่าสิ่งที่คุณกำลังเล่นอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่นี้เป็นเรื่องจริง แล้วมันสร้างความมั่นคงให้คุณจริงกรณีบางคนบางท่านกำลังจะลงทุนหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทบทวนให้ดี หนุ่มไม่ได้บอกให้คุณยุติหรือเลิกหรือล้มกลางคันแต่หนุ่มกำลังเตือนสติคุณว่าคนเราเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรขนาดนั้นเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเนี่ยแสดงว่าต้อง พิถีพิถัน รอบคอบแล้วคิดดีแล้ว ไม่รู้ ฝากไว้ให้คิดครับ ไม่รู้ครับฝากไว้ให้คิดเฉยๆ คือเราก็คนคนเราจะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องรอบคอบอยู่แล้วไม่ต้องดูดวงก็ได้ครับ มนุษย์ปุถุชนธรรมดาทุกคนมี skill เรื่องนี้อยู่แล้วครับ การเอาตัวรอดแล้วก็การ ที่จะต้องมี sense ของตัวเองในการรู้สึกว่าเฮ้ยปลอดภัยไม่ปลอดภัยทุกคนมี sense ของตัวเองแม้แต่คนบ้าเขาก็มีนะ แม้แต่คนสติไม่สมประกอบหรือคนบ้าเขาก็มีนะไอ้ sense เรื่องนี้ นะ ไม่รู้ครับไปคิดเอาเองครับแอบสองเดือนหน้านะฮะมีนาคม อีสัตว์ดูทรงแล้วกูไม่ต้องไปแนะนำหรอก ไปละกูไม่แนะนำแล้วไปละ มอ มอไปแล้วฮะสวัสดีครับ แนะนำไปก็เท่านั้น